อ้าว เมื่อกี้ถามไปแล้วนะคะ เรื่องแรกกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อ้าวถามต่อเบญญาภา เปิดไมค์ลูก ถามน้องเบญญาภาว่า เรื่องที่สองเรื่องอะไรลูกเรื่องที่สอง ถัดจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ถัดมาเป็นเรื่องอะไรคะ สิ่งอะไร
สิ่งมีชีวิต
และและสิ่งอะไรคะ
ไม่มีชีวิตค่ะ
โอเคนี่คือเรื่องที่สองนะคะโอเคถูกต้องค่ะสองเรื่องแล้วนะคะต่อมาเรื่องที่สามหัวข้อที่สามของวันนี้เนี่ยหัวข้อที่สามเราขึ้นหัวข้อที่สามมาประมาณอาทิตย์ที่แล้ว เรื่องอะไรคะอ่าพอเพียง น้องพอเพียงเปิดไมค์และตอบ
เรื่อง เรื่องพืชค่ะ
เรื่องพืช เรื่องปัจจัยการเจริญเติบโตของพืชถูกไหมคะ ปัจจัย
ค่ะ
เจริญเติบโตของพืชนะคะเออถูกต้องค่ะแต่แล้วถามต่อว่าปัจจัยการเจริญเติบโตของพืชนั้นมันมีอยู่สี่อย่างน้องกรณ์น้องกรณ์ ปัจจัยการเจริญเติบโตของพืชมีสี่ปัจจัย ได้แก่อะไรบ้าง ปัจจัย ปัจจัย หนึ่ง
แสง
สองอะไรคะสอง
น้ำ
สามอะไรคะ สาม
สาม อากาศ
อากาศหัวข้อนี้เรายังไม่เรียนไม่ถึงทีเอาต่อไปสี่อะไรคะ
อาหาร
ธาตุอาหารเนี่ยเก่งมากถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะอ้าวต่อมาปัจจัยที่เราเรียนปัจจัยแรกก็คือเรื่องแสง คำถามมันจะมีห้าหัวข้อฮาน่าฮาน่าเปิดในสมุดของหนูและอ่านโจทย์ข้อหนึ่งมาหน่อย หนูเปิดสมุดแล้วหนูก็อ่านโจทย์ข้อหนึ่งแล้วหนูก็ตอบมาเลยค่ะ
พืชจัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความแตกต่างจากสัตว์อย่างไร
อย่างไรหนูตอบว่าอะไรคะ
สิ่งมีชีวิต มีความแตกต่างกัน
อ๋อข้อนี้เราต้องตอบว่าอะไรคะพืชสามารถสร้างอาหารเองได้ค่ะ ข้อหนึ่งเราต้องตอบแบบนี้นะคะต้องตอบว่าพืชเนี่ยแตกต่างจากสัตว์ก็คือพืชสามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ โอเคค่ะข้อหนึ่งต้องตอบแบบนี้นะคะขอบคุณนะคะน้องฮาน่าอ่าต่อไป เลื่อนไปที่คำถามต่อไปข้อหนึ่งต้องตอบว่าพืชสามารถสร้างอาหารเองได้ อ้าว เสร็จแล้วนะคะข้อสองเอาไปข้อสองดีดีหนูอ่านข้อสองมาค่ะ เอาเปิดไมค์แล้วอ่านข้อสองมาลูก
ได้ยินไหมลูกใครเคยได้ยินหน่อย เคยได้ยินไหมพรหมวิหารสี่ ก่อตั้ง ครู เคยสอนไปแล้วไหมลูกพรหมวิหารสี่จำได้ไหมลูกความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ใครเอ่ยไม่ปิด
แล้วตั้งแต่เริ่มเรียนแรกๆเลยใช่เก่งมากเลยค่ะที่จำได้ค่ะ
ใคร
ต่อมาหนึ่ง มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเรามาสร้างความหมายกันนะคะเมตตาคือความรักใคร่ความปรารถนาดีอยากให้ผู้อื่นมีความสุขมีความคิดที่จะทำประโยชน์แก่ผู้อื่นนะคะความมีเมตตารักใคร่
เนาะ
ค่ะ ต่อไปสอง กรุณากรุณาคือความสงสารที่จะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์เป็นความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเมื่อเห็นผู้อื่นประสบทุกข์
ปิดไม่เด็ก
นะคะหาที่หาทางที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเอง ต่อมาสาม มุทิตาก็
เอาใหม่ๆถามดีดี้นะคะ ดีดี้หายไปไหนแล้วดีดี้อ่านจบข้อสองมาหน่อยค่ะ
อุเบกขาคือการวางเฉย
อ๋อไม่ได้เสียงมันมีเสียงเข้ามา เดี๋ยวขอถามคนอื่นนะคะ ถามเบญญาภาถามใครมีเสียงเข้ามา ไม่เหมือนกับว่า เดี๋ยวถาม กรกรไหนกรตอบข้อสองมาสิอ่านโจทย์ข้อสองให้ครูสุหน่อย น้องกรนี่น้องกร เอาน้องกรอ่านโจทย์ข้อสองมาสิ ข้อสองถามว่าอะไร กรเปิดไมค์อ้าวไหนแล้วเอา เอาเดี๋ยวแป๊บนึงลูก เออได้แล้วได้แล้วค่ะ เอาน้องกรอ่านโจทย์ข้อสองลูก
เมื่อพืชได้ รับแสง แสงจะกระตุ้นให้พืชสร้าง สารสีเขียวเรียกว่าอะไร
ว่าอะไรคะ น้องกรตอบว่าอะไรลูก
คลอโรฟิลล์
อ่าเนี่ยคลอโรฟิลเขียนให้ถูกนะคะเขียนให้ถูกตอบคลอโรฟิล
มีเขียนถูกไหม
เก่งมากนะคะ
โอเคถูกต้องเอาตาถูก
การพูดกับมัน
ปิดไมค์ด้วยลูกเอาเสร็จแล้วต่อไป คำถามถามใครอีกพอเพียงอ่ะพอเพียงข้อสามอ่านโจทย์ลูก
พืชสร้างอาหารเมื่อใด
เมื่อไหร่คะ เมื่อ
ตอนกลางวันค่ะ
กลางวันหรือเมื่อได้รับแสงนะคะ กลางวันก็ได้กลางคืนสังเคราะห์แสงไม่ได้ กลางคืนไม่มีอะไรลูก กลางคืนไม่มี ไม่มีแสงถูกแล้วตอนกลางวันถูกแล้วค่ะ หรือไม่ก็ตอบว่าเมื่อได้รับแสงนะคะ อ่า ถูกต้องเก่งมากค่ะ เอาต่อไป ว่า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 อ่านข้อสี่มาลูก ว่าว่าอ่านข้อสี่มา
หากพืชไม่ได้รับแสงจะมีลักษณะอย่างไร
จะมีลักษณะอย่างไร ลักษณะยังไงคะ
ผอมซีดและใบสีเหลืองค่ะ
อะไรนะคะ
ผอมซีดและใบสีเหลืองค่ะ
อ่านี่ค่ะ ผอมซีดและใบสีเหลืองซีด ถูกต้องค่ะวาวาเก่งมาก ข้อสี่เสร็จแล้วนะคะ ข้อสี่ นักเรียนตอบได้ถูกต้อง อ้าว ต่อไปข้อสุดท้ายน้องแยม น้องแยมอ่านข้อห้ามาลูก ข้อห้า ข้อห้า น้องแยมเปิดไมค์ อ่าตอบ ข้อห้า ข้อห้ามาค่ะ
ถ้าไม่มีแสงพืชจะสร้างได้หรือไม่
ตั้งได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ ตอบเลยว่าไม่ได้ค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ทุกคนตอบถูกต้องเก่งมากนะคะ พืชสร้างอาหารไม่ได้ นี่เห็นไหมคะข้อสุดท้าย อยู่ในนี้หมดเลย เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ ห้าข้อ เก่งมากมากเลย อ้าว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ไปดูเนื้อหาของวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของน้ำ เป็นเรื่องของน้ำ อันนี้คลอโรฟิลล์ อ่ะ เปิดไป น้ำ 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 นักเรียนเปิดไปหน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ น้ำจำเป็นต่อพืชหรือไม่ ปัจจัยต่อไปคือน้ำ เอามาดูหัวข้อ เขาบอกพืชต้องการน้ำในการดำรงชีวิตเพื่ออะไร เพื่อช่วยละลายแร่ธาตุในดิน นะคะ ขีดเอาไว้ทำให้รากส่วนไหนที่ดูดซึม ทำให้รากดูดซึมและลำเลียงแร่ธาตุเหล่านั้น ดูดทั้งน้ำ ดูดและก็ทั้งลำเลียงแร่ธาตุเห็นไหมคะ ไปยังส่วนต่างๆของพืชได้ และพืชยังใช้น้ำเป็นปัจจัยหนึ่งในการสร้างอาหาร เมื่อกี้ในการสังเคราะห์ในการสร้างอาหารก็ใช้แสงในการสร้างอาหารไปแล้ว แล้วก็ยังใช้น้ำอีกใช้น้ำเป็นปัจจัยหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นในการสร้างอาหารใช้ทั้งน้ำแล้วก็ใช้ทั้งแสงในการสร้างอาหารนะคะ เขาใช้กระบวนการนี่กระบวนการอะไรสังเคราะห์ด้วยแสง โฟโตซินเทซิส กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ เขาบอกว่าถ้าพืชขาดน้ำจะเป็นยังไง จะค่อยๆ ไม่ใช่เหี่ยวเลยนะ จะค่อยๆ แล้วก็เหี่ยวเฉาออกมาทั้งต้น แต่ถ้าขาดเป็นเวลานาน นานมากๆนะคะ ก็จะตายไปในที่สุด เห็นไหมคะน้ำสำคัญต่อพืชยังไงสำคัญมากๆเลยนะคะใช้ในการสร้างอาหาร อ่าแล้วก็ถูกส่งไปลำเลียงแร่ธาตุต่างๆแล้วก็ใช้ละลายแร่ธาตุอีกประโยชน์ของน้ำมากคนเราก็เหมือนกันต้องดื่มน้ำเยอะๆต้นไม้ก็ต้องดื่มน้ำถ้าเราปลูกต้นไม้แล้วเราไม่รดน้ำเลยเนี่ยต้นไม้มันก็ตายแต่ต้นไม้ที่อยู่ในป่าเห็นไหมคะเราไม่ต้องไปรดเลยบนภูเขาเห็นไหมคะฝนตกลงมาทุกวันตอนเย็นตกตกตกมาต้นไม้ก็ค่อยๆโตขึ้นไปเรื่อยๆสังเกตไหมคะเห็นไหมคะบนภูเขาเนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องไปรดเลยมีเทวดาช่วยรดให้ <laughs> ฝนตกลงมาเทวดาช่วยรดน้ำ ต้นไม้ก็จะโตเห็นไหมคะน้ำจำเป็นต่อพืชมากเลย อ่าเสร็จแล้วเรามาดูคำถามน้องเขียนสมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เขียนสมุดเรียบร้อยแล้วเรามาดูคำถาม คำถามของวันนี้นะคะมีห้าข้อเหมือนเดิมนะคะมีห้าข้ออันนี้เรื่องแสงถัดไปเป็นเรื่องน้ำเอาวันนี้เขียนเลย ขึ้นหัวข้อเลยลูก ขึ้นหัวข้อเลยนะคะเขียนว่าเรื่องน้ำกับการเจริญเติบโตของพืชเอาขึ้นเลย ขึ้นเลยมองเห็นไหมคะ เดี๋ยวทำให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย อืมนี่ให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยเราเขียนลงไปเลย ปัจจัยเขียนว่าเรื่องน้ำกับการเจริญเติบโตของพืช อ่าแล้วก็ใส่ไปเลย คำชี้แจงเดี๋ยวเขียนคำถามสองข้อก่อนนะคะ ตอนนี้มองเห็นอยู่นะคะกรวิทย์ลูกเขียนหรือยังคะกรวิทย์ทองทิพย์ เขียนอยู่ไหมคะ เกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยนั่งเขียนอยู่ อ่าเขียนอยู่นี่การติพัฒน์ก็เขียนอยู่ชัยชัยยิสราปิญญาดา ค่อยๆทำไปนะคะวันนี้มีห้าข้อเหมือนเดิม ทุกคำถามมีคำตอบให้ไปค้นคว้าหาคำตอบด้วยตัวเอง ห้าข้อนะคะตอนนี้ให้เวลาเขียนไปทีละข้อทีละข้อก่อนนะคะเราไปทีละเรื่องนะคะ เรื่องแสงเสร็จแล้วมาเรื่องน้ำ ไม่ต้องรีบนะคะค่อยๆเขียนค่อยๆทำ คุณภพรพันภพรเขียนอยู่ไหมลูก เขียนอยู่ไหมคะ เขียนอยู่นะคะน้องปริมเขียนอยู่แพรวาเขียนอยู่ไหมลูก เขียนนะคะ ใครเสร็จข้อหนึ่งแล้วบ้างคะยกมือมาหน่อยสิคะยกมือมาหน่อย ข้อหนึ่งข้อหนึ่งเสร็จยังคะ มีใครมองไม่เห็นยกมือมาได้นะคะเห็นไหมลูก พิญญาดาหนูมองเห็นไหมคะ มองเห็นใช่ไหมคะ หนูเปิดไมค์ได้นะคะ มองเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ ดีดี้ก็เขียนอยู่ ดีดี้มองเห็นไหมลูก น่าจะเห็นนะ ไหมลูก เห็นไหมคะ
มองเห็นค่ะ
ค่ะ คุณครูเลื่อนให้นะคะเดี๋ยวคุณครูเลื่อนให้เพราะว่าบางคนเสร็จข้อ ข้อหนึ่งแล้วข้อสองแล้วขึ้นข้อสามให้แล้วนะคะ ข้อสามมาแล้วนะคะข้อสาม มองเห็นนะคะมองเห็นนะคะถ้ามองไม่เห็นเพิ่มได้ค่ะใหญ่ขึ้นไปอีกได้ค่ะ นี่ใหญ่ขึ้นไปอีกค่ะข้อสาม ขึ้นข้อสามแล้วนะคะ เสร็จแล้วยังคะสามข้อเออไม่ใช่สองข้อ นี่ข้อสามนะคะข้อสามเลื่อนมานี่ข้อสามค่ะ ไม่น่าจะมี อ่า อะไรนั้นค่อยๆเขียนมานะลูก ใคร รณกฤษได้ข้อไหนคะ ข้อสามเสร็จยังคะ เปิดไมค์หน่อยค่ะ ข้อสามเสร็จยังคะ <laughs> รณกฤษข้อสามเสร็จยังลูก เสร็จแล้วเหรอคะ พยักหน้าหน่อยค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เอาไปข้อสี่ต่องั้น เอาไล่ปิดข้อหนึ่งไปแล้วนะคะ เอาขึ้นข้อสี่ ข้อสี่ ข้อสี่แล้วนะคะ ข้อหนึ่งมีใครที่ยังไม่เสร็จบ้างคะ ข้อหนึ่งมีคนยังไม่เสร็จไหมคะ ไม่น่าจะมีนะ ข้อหนึ่งน่าจะเสร็จกันทุกคนแล้วนะคะ ข้อหนึ่งนี้น่าจะเสร็จแล้ว ครูเลื่อนข้อสี่ขึ้นมาให้แล้วนะคะ เกี่ยวก้อยหนูได้ข้อไหนแล้วคะ
ข้อสามแล้วค่ะ
โอเค
ไปข้อสี่แล้ว
ค่ะ ข้อสี่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ห้าข้อ ห้าข้อนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ข้อสี่ เผื่อบางคนข้อสองยังไม่เสร็จ โจทย์นี้ครูจะไม่ให้ยาวๆ เพราะว่าถ้ายาวๆน้องจะ ไม่นั้นยังไม่ถนัด โจทย์สั้นๆ วันนี้ทำงานเสร็จส่งรูปมาทางไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ ว่าเสร็จแล้วนะคะ ส่งมา จะมีอยู่คนนึงเขาอยู่ห้อง เอส เอ็ม ออกคนละห้องกัน คนนี้ก็ส่งงานครูบ่อยจนครูจำชื่อได้นะ ส่งมาแบบทุกครั้งเลย คนละห้องกันนี่ ห้องเรามีคนส่งครูประจำไหมชื่ออะไรแล้วคนนั้น น้องแยมนี่น้องแยมก็คุ้นๆอยู่นะส่ง พยายามส่งงานครูมาทางไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ ข้อสี่ตอนนี้อยู่ข้อสี่นะคะ ข้อสองมีใครยังไม่เสร็จบ้างคะถ้าครูเล่นข้อสองข้อห้ามันจะมองเห็นอ๋อน้องวาวายังไม่เสร็จโอเคค่ะไม่รีบหนูเขียนข้อสองให้เสร็จก่อนลูก โอเคเดี๋ยวให้
มีนิเสธ Q ครับปรับช่องนิเสธ
คุณครู
Q
หนูเสร็จข้อสี่แล้วค่ะ
สร้างช่องนิเสธ Q ขึ้นมา ต่อไป P หรือ not Q อยู่นี่ ต่อไปทางขวา R และ Q R และ
น้องกรณ์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ น้องกรณ์เสร็จแล้วใช่ไหมคะพยักหน้าโอเคเก่งมากวันนี้ทำเสร็จตรงตามเวลาเก่งมากค่ะ ทำงานเสร็จทันเวลาเงี้ยก็เรียกว่าเป็นคน เขาเรียกอะไรมีความรับผิดชอบทำงานเสร็จในเวลาทำงานไม่ค้างค้าง เก่งมากนะคะ มีใครเสร็จอีกบ้างคะเมื่อกี้น้องกรณ์เสร็จแล้วเบญญาภาเสร็จยังลูกเสร็จแล้วพยักหน้าได้เลยหรือตอบมาได้เลยค่ะ ไม่มาได้มานัทมานัทเสร็จยังคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะโอ้วันนี้เด็กๆทำงานเสร็จเร็ว เก่งมากเลย อาน่าน่าเสร็จยังคะ เสร็จแล้วเหรอคะโอเคเก่งมากค่ะ กรวิทย์หนูเสร็จยังลูก หนูเสร็จยังคะ เขียนเสร็จหรือยังรณกฤษเสร็จยังคะเสร็จแล้วพยักหน้าได้นะคะโอเคเสร็จแล้ว เบญญาภาเสร็จยังลูก อ๋อเสร็จแล้วเก่งมากเลย
เสร็จแล้ว
แล้วปีเงินเสร็จยังลูกปีเงิน เสร็จแล้วนะคะ น้องกันพิพัฒน์เสร็จยังลูก เสร็จแล้วนะคะอ๋อเสร็จแล้วเก่งมากวันนี้เด็กๆทำงานเสร็จเร็ว โอเคอภิชยาดีๆเสร็จยังลูก ยังไม่เสร็จเหรอคะได้ข้อไหนคะ ข้อสี่แล้วโอเคเหลืออีกหนึ่งข้อพอเพียงเสร็จยังคะ เสร็จแล้วค่ะโอเคเก่งมากชยิสลาพันภพรเสร็จยังคะ อ่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ ว
ค่ะเสร็จแล้วเก่งมากเลยค่ะ โอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอเควันนี้นะคะวันนี้ก็หมดเพียงแค่นี้นะคะวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
บ๊าย บาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ออกได้เลยออกได้เลย